Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายดวงสถานการณ์ความรักคนโสดทั้งหลายนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟ คนโสด ในช่วงมีนาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู ในช่วงมีนาคมนี้คนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เอาจริงๆแล้วให้แอบมองว่าหลายๆคนเนี่ยเพิ่งจบกับรักครั้งเก่ามาด้วยไหมคนโสด มันยังมีการจบกันแบบไม่เคลียร์ จบกันแบบมีอะไรบางอย่างอยู่ในหัวใจด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะ กับปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าเรากำลังรอคอยอะไรอยู่ไหม รอคอยเคลียร์กับปัญหารักครั้งเก่า หรือว่ารอคอยใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาและจะสามารถเยียวยาหัวใจเราได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุไฟความรักของคนโสดในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่คุณเองเนี่ยยัง move on จากความรักครั้งเก่าไม่ได้แบบเต็มร้อย การที่ move on จากความรักครั้งเก่ามันก็ไม่ได้เป็นแค่ความรู้สึกดีๆที่เราอยากจะกลับไปนะคะ การ move on จากความรักครั้งเก่าไม่ได้ของคุณเนี่ย ชาวธาตุไฟหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังมีบางเรื่องที่ยังโกรธกันอยู่ หรือว่าที่ยังรู้สึกไม่สบายใจ ยังรู้สึกไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร กลัวการที่จะเปิดใจใหม่แล้วจะต้องเจอกับปัญหาความรักที่มันเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ ผิดหวังกับความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ กลัวว่าจะเหนื่อยกับความรัก อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างจริงจังและชัดเจนกับเรา ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยพลังงานหลักของคนที่เกิดในชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู ช่วงนี้คุณมีความมั่นใจในตัวเองเป็นหลักอะ เนาะ คนโสดก็ยังมีความสุขกับการเป็นโสดนะคะ แต่โสดไม่สนิทแน่นอน มีคนแอบรัก มีคนแอบชอบ หรือว่าคุณกำลังมีคนคุยอาจจะมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ แต่เรายังให้กับเขาเนี่ยในสถานะแค่เพื่อนก่อน หรือคุยอาจจะหรือว่าคุณอาจจะไปคุยกับคนทางไกล ซึ่งการคุยกับคนทางไกลเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันยังไกลกันอยู่ มันยังเป็นการคุยกันก็จริง เสมอต้นเสมอปลายก็จริง แต่ว่าในเรื่องของความชัดเจนเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีอิสระในตัวของเราอยู่นะคะ คนเกิดในชาวธาตุไฟใครที่คุยกับชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือว่าคุยกับคนทางไกลนะคะ คุยกับคนที่เขาจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางของการทำงานตลอดเวลาเนี่ยยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันยิ่งเหมือนการเป็นเพื่อนกันมากกว่า เพราะฉะนั้นให้แอบมองว่าคนที่โสด นะคะ ชาวธาตุไฟหลายๆคนอาจจะโสดไม่สนิทอะเนาะ แต่มันมีความรู้สึกว่าตัวเองโสดเพียงแค่นั้นก็มีเกณฑ์เหมือนกันค่อนข้างที่จะสูง เนื่องจากว่าช่วงนี้เรารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเอง อยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง หรือว่าอาการอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะคะ หลายอย่างก็อยากจะทำ หลายอย่างก็อยากจะเคลียร์ปัญหาก็อยากจะจัดการเนาะ เวลาปัญหามันเข้ามาปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ยิ่งถ้าใครเนาะมีในเรื่องของครอบครัวหรือว่ามีในเรื่องของภาระอยู่แล้วเนี่ย ตัวคุณเองคุณก็อยากที่จะไปโฟกัสปัญหานั้นก่อนอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าคนไหนบอกว่าโสดแบบโสดสนิทสนิทไม่มีแม้แต่คนคุยไม่มีคนคุยเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ย ไฮแอบยังมองไฮยังแอบมองว่า ก็ยังไม่มีใครที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ คนที่เกิดในชาวธาตุไฟทั้งหลายยังไม่มีคนที่กำลังสนใจตัวคุณเลยอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็อาจจะมาในฐานะเพื่อน จะเข้ามาหาคุณเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่พักใจนะ เป็นที่ปรึกษา คนที่ผิดหวังกับความรักจบกับความรักมาเนี่ย มาปรึกษาเรามาให้เราเป็นคนเยียวยาหัวใจ จนบางทีเราเองก็รู้สึกว่าเราก็เยียวยาแต่คนอื่น แต่หัวใจตัวเราเองเนี่ยลึกๆแล้วเราก็ยังมีความหวั่นไหว อยากที่จะมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่ง แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะให้ใจใครนะคะ ยังไม่กล้าที่จะหวั่นไหวกับใคร ขอนิ่งๆก่อนอารมณ์ประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าคนโสดเนี่ยยังโสดจริงๆ โสดแบบโสดหนักมากๆเลยนะ แต่เพื่อนคุณเนี่ยแหละนะคะ จะเข้ามาหาคุณนะ เพื่อนคุณคนที่คุณเคยรู้จักนะคะ หรือว่าคนคุยเก่าเนี่ยจะวนกลับมาในชีวิต แต่วนกลับมาในที่นี้ก็คือว่าเขาเองเนี่ยยังรู้สึกคิดถึงนึกถึงเราอยู่ การวนกลับมายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา แล้วก็ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับเราขนาดนั้น การที่เขาวนกลับมาในครั้งนี้ เขาเองอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่เราก็ได้นะคะ อาจจะมีคนอื่นๆ มีคนในใจของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในชาวธาตุไฟในช่วงมีนาคมนี้เนี่ยอยากบอกเลยว่าทำไมคุณช่างโสดแบบโสดสนิทซะเหลือเกินนะคะ โสดมากๆเลยช่วงนี้โสดมีคนคุยแต่จะหาคนชัดเจนจริงๆจังๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยอะเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นหลายๆอย่างด้วยนะคะ ตอนนี้เราเองก็ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้น ช่วงนี้เราเองก็เหนื่อยๆนะคะ คนที่เข้ามาเราก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะให้ใจ เรายังมีสเปคอยู่ในใจเราอยู่แหละนะคะ คนที่เราแอบรอคอย คนที่เราแอบชอบก็ยังอยู่ในใจเราอยู่ แต่ว่าในตอนนี้ใครเข้ามาไฮแอบมองว่าคนที่เกิดในชาวธาตุไฟเนี่ยไม่ค่อยอยากคุยกับใครเท่าไหร่นะ อืม ไม่ค่อยอยากคุยกับใครเท่าไหร่ อยากจะนิ่งๆอยู่คนเดียว มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง ใครที่จะเข้ามาจะมาจีบคุณในช่วงนี้จีบไม่ค่อยติดหรอก อืม จีบไม่ติดนะ แต่ถ้าคุยเล่นๆ คุยหยอกๆอ่ะ คุณ คุณคุยได้นะคะ แต่ถ้าใครจะมาจีบคุณเนี่ย คุณจะเมินใส่เลย ถ้าใครที่คุณรู้สึกไม่ชอบ ไม่ถูกใจ ไม่ตรงสเปคนี่ พอก่อนเลย อะไรประมาณนี้ ช่วงนี้อยากจะทำอะไรใหม่ๆด้วยหรือเปล่า หืม คนที่เกิดในชาวธาตุไฟนะคะ เวลาไม่ค่อยมีเลย อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับงานไปหมดแล้ว อารมณ์แปรปรวนด้วยนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์แปรปรวน อารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ คนที่เข้ามาคุยกับเราเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ แต่พอคุยแล้วก็ความสัมพันธ์นิ่งๆ ความสัมพันธ์ไม่ไปไหนมาไหน หรือคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ และเข้ามาคุยกับเรา เข้ามาสานสัมพันธ์กับเรา มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไปต่อไม่ได้อะ ไว้ใจใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้คนที่เกิดในชาวธาตุไฟก็โฟกัสในเรื่องของการงานเป็นหลักเนาะ ให้ความสำคัญกับการงานหลายๆคนอาจจะมีการวางโปรเจกต์นะคะ ทำแผนงานใหม่ๆ หรือว่ามีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ช่วงนี้ไอเดียสร้างสรรค์อารมณ์เป็นเจิด แต่เป็นอารมณ์ที่มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อะเนาะ เป็นอารมณ์แบบมีความสุขกับวันนี้ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะคะ อยากจะเริ่มต้นทำนู่นทำนี่ หลายๆคนก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัย ช่วงนี้อาจจะบ้าแต่งบ้านไปนิดนึงเนาะ หรือว่าพยายามโฟกัสกับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นที่อยู่อาศัย สิ่งที่เราจับต้องได้ สิ่งที่เรามีความมั่นคงนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะกำลังมีการวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง ที่จะเอาไว้ใช้ในอนาคต ที่จะต่อยอดในอนาคตนะคะ ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยสนใจอะไรเลยนะ ยิ่งหลายๆคนนะคะ หลายๆท่านอาจจะอยากไปแข่งขันสอบเข้าข้าราชการต่างๆเนี่ยอยู่ในช่วงของการโฟกัสในเรื่องของการให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก แต่ถ้าถามว่าใครเข้ามาคุยไหมคุย ถ้าถูกใจคุยหมดนะคะ แต่ไม่เปิดใจให้กับใครเหมือนกันช่วงนี้นะคะ อืม ชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณในการรับฟังในการรับชมแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ ถ้าชอบในการติดตาม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยละกันนะคะ แล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ เพราะการดูดวงส่วนตัวนะคะ จะค่อนข้างละเอียดและแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวธาตุไฟด้วย สวัสดีค่ะ